มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนที่2ที่นี้ครับ ประเด็นร้อนที่2นี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวนะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีเราไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเป็นการเตือนด้วยตอนนี้ช่วงนี้จะใกล้เข้าฤดูร้อนแล้วนะครับจะต้องมีความระมัดระวังนะครับลูกหลานของเราพอเลิกเรียนหรือว่าปิดภาคเรียนก็จะนิยมนะฮะไป เล่นน้ำกันอาจจะจมน้ำได้ครับ หรือบางทีพ่อแม่ก็พาไปล่องแพและพ่อแม่ก็มัวแต่พบปะสังสรรค์นะครับ อาจจะ หลงลืมนะครับดูลูกหลานตัวเองก็อาจจะเสียชีวิตได้ แต่ว่าข่าวนี้ครับปรากฏว่าคนเสียชีวิตครับ ไม่ใช่ลูกหลานครับแต่ว่ากลายเป็นนักท่องเที่ยวครับ เสียชีวิตจากการล่องแพที่จังหวัดศรีสะเกษครับจมน้ำดับไปถึง3ศพด้วยกันครับจากทางด้านไทยรัฐนะครับ โดยทางด้านไทยรัฐได้รายงานบอกว่าเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของไทยรัฐเองก็รายงานแจ้งว่านะครับ ทางตำรวจก็คือพันตำรวจโททองพูนประกอบกิจคนนี้ก็เป็นสารวัตรสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนจมน้ำครับที่แพขายอาหารหาดทรายลำน้ำมูลช่วงสะพานบ้านแก้งตำบลคูซอดอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ หลังจากที่รับแจ้งเหตุก็มีการรายงานผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นและก็รีบรุดไปที่เกิดเหตุครับนี่เป็นขั้นตอนของการเขียนข่าวจะเขียนข่าวแบบนี้แหละครับ ร่วมกับพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้าคนนี้ก็เป็นผู้กำกับและก็พันตำรวจโทพิเนศดาวเรืองรองผู้กำกับฝ่ายปราบปรามนะครับและก็นายธนกฤษบุตรดีสาวป้องกันจังหวัดศรีสะเกษและก็หน่วยกู้ภัยนะฮะ และก็หน่วยกู้ชีพจากโรงพยาบาลศรีสะเกษครับณที่เกิดเหตุครับเป็นแพขายอาหารชื่อแพสามชายแม่ตั้งชื่อดีนะแต่ก่อนนี้เคยได้ยินเพียงแค่บ้านสามชายอันนี้แพสามชายครับ พบผู้จมน้ำนี่2รายครับชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ได้ช่วยนำขึ้นมาจากน้ำมาขึ้นมาบนแพ เป็นผู้ชายครับเป็นเพศชายครับไม่รู้สึกตัว หน่วยกู้ภัยก็รีบนำส่งโรงพยาบาลศรีสะเกษครับแพทย์เองก็เร่งช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนแต่ ไม่สามารถยื้อยุดฉุดชีวิตเอาไว้ได้ครับ เสียชีวิตเป็นเวลาต่อมาครับมาทราบชื่อว่านายเอกภพแววศรีอายุก็ยังน้อยอยู่เลยนะครับ26 ปีนะครับ เพิ่งผ่านเบญจเพสมาเพียงแค่ปีเดียวครับ เป็นชาวบ้านหมู่ 14 ตำบลสร้างถอครับห้วยคนสร้างทอตอนนี้อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีและก็นายอัธชัยฝอยทองอายุ 18 ปีโอ้นี้ยิ่งน้อยไปอีกครับอยู่สร้างถอเคืองในเหมือนกันแสดงว่าไปจากทางด้านจังหวัด อุบลเราไปเที่ยวที่ศรีสะเกษครับ นะฮะ ทางด้านทีมงานเองพยายามปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่เลยนะครับ โดยทางด้านพันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้าผู้กำกับของสภอ.เมืองศรีสะเกษก็บอกว่าขณะที่เจ้าที่ตรวจที่เกิดเหตุอยู่นั้นครับได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวที่รับประทานอาหารอยู่ที่แพน้องกีตาร์ครับซึ่งติดกับแพสามชายว่ามีคนจมน้ำหายไป1คน จึงแจ้งนักประดาน้ำจากมูลนิธิศรีสะเกษสงเคราะห์ไปช่วยค้นหาเวลาผ่านไปกว่า1ชั่วโมงครับจึงพบจมอยู่ใต้น้ำครับ และก็นำขึ้นมาบนแพปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วครับโอ้ก็แน่นอนครับจมอยู่ใต้น้ำเป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าเผื่อเรากั้นหายใจก็เพียงแค่สูงสุดก็น่าได้เพียงแค่ประมาณ10นาทีนะครับ ผู้เสียชีวิตนี้เป็นเด็กชายอายุเพียงแค่13ปีเองครับเป็นชาวบ้านหมู่2ตำบลชีทวนอำเภอเคืองในแน่ ไปจากเคืองในเหมือนกันครับ สาเหตุของการจมน้ำเสียชีวิตในครั้งนี้ทั้ง3รายนะครับหน่วยกู้ภัยก็นำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลศรีสะเกษให้แพทย์ครับชันสูตรพลิกศพครับเพื่อดำเนินการต่อไปจึงฝากเตือนนักท่องเที่ยวทัวริสต์นะครับ ที่มาเที่ยวพักผ่อนเล่นน้ำในลำน้ำมูลซึ่งก็มีระดับน้ำลึกนี่ประมาณ 3-4 เมตรครับจะต้องระมัดระวังตัวครับและก็ผู้ปกครองก็ต้องดูแลบุตรหลานให้ดีด้วยควรจะสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งก่อนลงเล่นน้ำครับ อันนี้ย้ำเลยครับแพเองก็ต้องจัดหานะครับจัดหา เสื้อชูชีพให้แก่ ลูกค้าด้วยครับนักท่องเที่ยวด้วย และก็โดยเฉพาะถ้าเผื่อเกิดมีการพบปะสังสรรค์นะครับการดื่มสุราถ้าเผื่อเมาแล้วลงเล่นน้ำนี่โอกาสจะจมเสียชีวิตก็สูงขึ้นและทีนี้ถ้าเผื่อจมเสียชีวิตก็จะมีคน ลงไปช่วยครับตัวเองก็เอาตัวไม่รอดทีนี้ครับก็จมน้ำตายไปพร้อมกันทีนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังครับเรื่องนี้ครับ ถ้าเผื่อยังไงก็ต้องเฝ้าดูแลซึ่งกันและกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องราวของกรรมตามสนองครับ ก็คือเป็นแก๊ง เมื่อสักครู่นี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับทีนี้เราไปต่อครับ เป็นแก๊ง ลักลอบตัดไม้พยุงครับ ไม้พยุงนี้ไม่ใช่ว่าไม้พยุงตามโรงพยาบาลนะฮะก็คือไม้พยุงที่ตอนนี้ราคาสูงมากครับ ออกจากทางด้านศรีสะเกษนะครับไปที่ทางด้านโคราชครับจริงๆแล้วนี่ไม้พยุงตอนนี้หลงเหลืออยู่ที่ <coughs> น้ำยืนนาจรวดนี่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะเยอะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ครับ โดยเมื่อวันนี้เวลา 9:30 น.ครับ ที่บริเวณป่าศูนย์วิจัยพัฒนาการป่าไม้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านห้วยน้ำเค็ม ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูหลวง ทางด้านนายธีรศักดิ์คำหวีหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้นครราชสีมาได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการพิเศษ ป่าไม้นครราชสีมาร่วมกับเจ้าที่ศูนย์ป้องกันและก็ปราบปรามที่2ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรมป่าไม้ครับและก็เจ้าที่ป้องกันและก็พัฒนาป่าไม้วังน้ำเขียวเจ้าที่ตำรวจนะครับปทส.ชุดปฏิบัติการสายตรวจประจำจังหวัดนครราชสีมาและก็เจ้าที่ของสถานีตำรวจภูธรอุดมทรัพย์เจ้าที่ศูนย์วิจัยนะครับบางคนโอ้คือเขียนยาวตายมาแถบท่าน มันจะไล่มาบรคุณหน่วยงานเหมือนคุณพ่อท่านอันนี้เป็นธรรมดาครับ เวลาที่เขาไปตรวจอะไรต่างๆเขาต้องใส่ชื่อเข้าไปด้วยครับเพราะว่าถ้าเผื่อไม่ใส่ชื่อเข้าไปด้วยเกิดไปเฉพาะหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่มีชื่อนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเพ่งเล็งอ้าวและทำไมพวกเองไม่ทำงานหรือไงทำไมปล่อยเข้าไปทำงานเพียงแค่ฝ่ายเดียวก็จำเป็นต้องมีการเพิ่มชื่อเข้าไปครับหรือว่าอาจจะไปจริงแต่ก็ <coughs> จะไปจริงหรือไม่เราไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องมีชื่อครับอันนี้เป็นธรรมเนียมของการปฏิบัติงานของภาคราชการต้องเป็นอย่างนี้ครับก็เลยมีชื่อนี้เพียบเลยครับผม และก็จะมีหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษหรือว่าพยัคฆ์ไพรด้วยนะครับได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้งจากโทรศัพท์ว่ามีกลุ่มคนนี้เข้ามาลักลอบตัดไม้พยุงในเขตแปลงปลูกป่าไม้พยุงเลยครับเบ้ยครับเขาปลูกเองปลูกค่าตัดว่างั้นครับ ปลูกไว้ตั้งแต่นู่นปี2529ครับ โดยพบกับนายจักรพงษ์ มั่งยวนครับอันนี้มาทราบชื่อภายหลังนะไม่ใช่ว่าพอไปปุ๊บผมชื่อจักรพงษ์ครับนะครับไม่มีการรายงานตัวนะครับเขามาทราบภายหลังครับ อายุก็26ปีครับอยู่บ้านเลขที่541หมู่5ตำบลบริบูรณ์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นโอ้ <coughs> จากขอนแก่นครับ และก็มาอาศัยอยู่กับภรรยาครับก็คือที่บ้านบุไซตำบลไทยสามัคคีวังน้ำเขียว อยู่บริเวณที่ได้รับแจ้งและก็พบร่างผู้เสียชีวิตถูกต้นไม้ล้มทับกับอีก1ศพครับ ว้าย ไปตัดต้นไม้พยุงบ่เบิงทิศทางที่นี่เนาะหรือกำตามน้ำสนองบ่เฮอนะครับทันตาเห็น ต้นไม้พยุงล้มทับครับตายคาที่เลยครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นเบื้องกลางและก็เบื้องปลายทราบว่านายจักรพงษ์มั่งยวนนะครับและผู้ตายคือนายสุทินเหล่ากลางอายุ41ปีครับอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่28หมู่9ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมากับพวกอีก8คนเลยนะครับรวมแล้วก็เป็น10คนที่แบบนี้ ได้เข้ามาลักลอบตัดไม้พยุงขณะที่ตัดอยู่นั้นไม้พยุงเกิดล้มครับแต่ว่าไม้พยุงก็ผิดครับไม่ดูตาม้าตาเรือ ไปล้มทับนายสุทินถึงแก่ความตายส่วนเพื่อนอีก8คนโอ้เลิกบดีล่ะนะครับ จักรพงษ์เลิกบดีล่ะฮะลบหนีละแบบนี้แลนหนีไปครับหลบหนีไปได้8คนครับนะฮะ8คน นี่นายจักรพงศ์ครับนั่งคอตกตะแซะอยู่ครับว่ามันใกล้ถึกตอนมันใกล้ป่วยด้วยนี่อีก8คนหลบหนีไปได้ครับนี่ฮะ นี่นายจักรพงศ์ก็ยืนให้การกับทางด้านเจ้าที่นะครับ ทางด้านเจ้าที่เองก็ได้ร่วมกันตรวจยึดนะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีก็คงต้องมีการติดตามต่อไปครับตอนนี้ก็จับไปก่อน2รายนะฮะ1รายก็คือนายจักรพงศ์มั่งยวนอายุ26ปีอยู่บ้านเลขที่541หมู่5ตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นและก็นายสุทินเหล่ากลางนะครับ ซึ่งคนนี้ก็ นายสุทินเหล่ากลางนะครับอายุ41ปีอยู่บ้านเลขที่29หมู่9ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวซึ่งก็ตอนนี้ก็ตายและล้มต้นไม้ล้มทับที่ว่านี้ครับ แต่ก็ถูกจับไปด้วยนะครับเพราะว่ามาทำความผิดครับ และก็เลื่อยโซ่ยนต์สีส้มพร้อมบาร์จำนวน1เครื่องและก็ไม้พยุงถูกตัดอีก24ต้นด้วยกันครับส่งมอบให้แก่นายอารามมั่นชาวนาหัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้วังน้ำเขียวไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน ที่สถานีตำรวจภูธรอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดโคราชครับเพื่อทำการสืบสวนสอบสวนพร้อมติดตามผู้ที่ร่วมกระทำความผิดอีก8คนมาดำเนินคดีต่อไปครับนะฮะ จับได้2ตาย1ครับ ทีนี้นักข่าวเองเขาก็ไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้รายชื่อมาครับ ว่าบุคคลที่หลบหนีไปนั้นครับ8คนนี้ประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับก็มีนายเบี่ยง อาศัยอยู่ที่หมู่10บ้านคลองย่าโมตำบลไทยสามัคคีนายเบียร์นะครับ ก็หมู่บ้านเดียวกันนายโถ้ยนะหมู่บ้านเดียวกันนะครับนายจ๊อบนะครับนายเขียว นายฟรุตนะครับนายดน และก็นายอ้นครับทั้ง8คนครับอยู่ที่เดียวกันครับตำบลไทยสามัคคีเหมือนกันอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับก็เรียกว่ามาเป็นทีม <coughs> จะบอกว่าคนไทยทำงานเป็นทีมนี้ไม่เป็นนี่ไม่ใช่แล้วครับอันนี้มาทั้งหมด10คนครับหลบหนีไปได้8คนตายไป1คน ต้นไม้ล้มทับครับจับเป็นได้อีก1คนครับ และก็มีเลื่อยยนต์สีส้มด้วยนะครับ และก็ต้นไม้พยุงอีกที่ตัดทั้งหมด24ท่อนด้วยกันครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ เรื่องราวของไม้พยุงนี่ครับถ้าเผื่อใครที่ไปน้ำเย็นนาจรวยนะครับไปที่น้ำตกห้วยหลวงนะครับด้านซ้ายมือที่สำนักงานอุทยานนะครับจะมีต้นไม้มีไม้พยุงและก็ รถยนต์รถกระบะนะครับที่ใช้ขนไม้พยุงนี่เพียบเลยครับผมซึ่งเป็นของกลางนะครับ ของกลาง ไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการครับ ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์น2ที่ซอยรุ่งโรจน์ ทางเข้าก็ตรงข้ามกับ วัดดำพรานะครับ และก็โมเดิร์น3ที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นการต่อยอดจากโครงการ1นะครับ ก็คือที่หน้าวัดบ้านตำแยเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก และก็ 1 ห้องซักล้างอยู่ด้านหลังด้านหน้า สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันด้วยกันครับ และก็เป็นโครงการที่ต่อยอดจากโครงการที่ 1 ครับ เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริง ทั้งโครงการนะครับก็มาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับ และก็สวนสุขภาพนะครับ การก่อสร้างที่บอกว่าบ้านคุณภาพวัดยังไง ลองคิดดูนะฮะว่าวงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนนะครับ แล้วก็เป็นบ้านเดียวชั้นเดียวจริงครับ แต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับ มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน 3 ปี มีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลัง และก็พื้นบ้านใช้แกรนิโต ติดตั้งถังบำบัด ใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอโต้ตราช้างครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี 8 รายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวด พัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติ ถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่น ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพ ถ้าเผื่อท่านสนใจนะ ไปดูตัวอย่างของโครงการได้ที่โมเดิร์น 1 หน้าวัดบ้านตำแย ซอยชยางกูล 44-2 ครับ หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดนะครับกับคุณสุนันท์ 0856321118 หรือว่าต่อสายตรงที่ออฟฟิศเลยครับ 045-314-469 เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ 2 ซอยรุ่งโรจน์และก็โครงการ 3 ที่บ้านจันทร์ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะได้รถทีนี้ครับ ก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสาน วารินชำราบติดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ เขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็น Major Change เครื่องยนต์ 3.0 ครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตรครับ ส่วนตัว 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ให้แรงม้านะครับ 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง หรือว่าจะเป็นออฟโรดอย่างเช่น V-Cross และก็รวมไปถึงนะครับในส่วนของตอนนี้เขาเติมเต็มมีตัว MPV ครับ นั่นคือตัว Mu X ตัวใหม่ครับทั้งเครื่องยนต์ 1.9 และก็ 3.0 ด้วยออกแบบโดยคนไทยเราสวยงามมากครับ ข้างนอกนี้สง่างาม ข้างในนี้ฮารุฮารานะครับ สวยจริงๆครับ มีระบบของการป้องกันความปลอดภัยนี้ระบบ ADAS กล้องคู่จับคู่กับเรดาร์เลยนะครับ มีทั้งหมด 6 เฉดสีให้คุณเลือกครับ ทั้งเครื่องยนต์ 1.9 และก็ 3.0 ไปได้เลยนะครับ ผมไปทดสอบมาแล้วยอมรับว่าประทับใจมากครับนะขับแล้วสบายครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับ ต้อง Mu X ตัวใหม่ล่าสุด มิติความกว้างความยาวความสูงนะครับ กว้างยาวสูงกว่าเดิมครับ จากรุ่นเดิมแล้วก็กว่าคู่แข่งด้วยครับ